สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้าน สวยๆพร้อมอยู่นะครับ พร้อมกับบรรยากาศดีๆอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เราอยู่กันที่คอนสารชัยภูมินะครับ เจ้าของขายด่วนนะผมบ้านหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ บรรยากาศดีเงียบสงบห้อมล้อมด้วย ธรรมชาติขุนเขานะครับ มีบ้านมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมใช้เลยนะครับผม ระบบไฟฟ้ามีนะครับ น้ำประปาบาดาล ห้องนอนติดแอร์ให้ด้วยนะครับ มีเตียงพร้อมที่นอนให้นะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับผม สภาพใหม่นะครับ ตกแต่งสวนหน้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวบ้านอยู่ใกล้ทางไปวัดถ้ำหวงโปนะครับ นะครับ บรรยากาศดีครับ ตกแต่งทางธรรมชาติให้เรียบร้อย ไฟฟ้าประปามีนะครับผม ตกแต่งพร้อมอยู่เลยนะครับ เป็นรั้วต้นไม้ด้วยนะครับ เหมาะอยู่พักผ่อนนะครับผม อยู่อาศัย ได้นะครับ ใกล้ชุมชนนะครับ ไฟฟ้าถนนเข้าถึงนะครับผม ทางสาธารณะเข้าถึง ถ้าสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากนัดดูที่ก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เพราะทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่นายหน้านะครับผม เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าไม่ทราบว่าอยู่ตรงไหนสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ ภายในบ้านก็ทำดีนะครับผม ตกแต่งอย่างดีนะครับ สวยสะอาดนะครับผม มีซิงค์นะครับ ติดฝ้าเพดาน ห้องน้ำปูกระเบื้องนะครับผม ก็เรียกได้ว่าพร้อมอยู่พร้อมใช้ครับ เหมือนไปเที่ยวรีสอร์ทเลยครับ อยู่บ้านเหมือนไปเที่ยวนะครับ นี่ครับ สวยๆ ราคา สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ทั้งหมดที่เห็นกันมานี้นะครับผม บ้านพร้อมที่ดินด้วยนะครับ แต่พอบ้านก็คุ้มๆแล้วนะครับผม ไปซื้อบ้านก็ราคานี้ก็ได้แต่บ้านนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ